มีวางขายอยู่กันทั้งหมด เก้า เฉดสีนะคะ โอ้แกมเข้าไปดูวีโอพี่วัดแบบสวยมาก ก็แกมจะจูบให้ทุกคนดูนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแกมที่ช่องแกมมี่ไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องแกมกลับมาพร้อมกับรีวิวลิปออกใหม่จาก for you two มีเพื่อนๆมาคอมเมนต์ว่าอยากดูรีวิวลิปตัวนี้นะคะ น้องแกมก็เลยไปจัดมาให้เลยจาก Eve and Boy นะคะ วันนี้เราจะมารีวิว for you two LIP GLAM Volume ทู กันใช่ Volume ทู หรือเปล่า Lip Glam Volume ทู ตัวนี้กันค่ะ มีวางขายอยู่กันทั้งหมด เก้า เฉดสีนะคะ แต่ละเฉดสีนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ปริมาณ สาม กรัมนะคะ ก็จัดมาให้ครบเลย ถ้าแบรนด์ไหนจะออกลิปเยอะๆ ปล่อยรัวๆ สักแบรนด์หนึ่ง ก็คงหนีไม่พ้น for you two ทุกคน วันนี้แกมจะมาสวอชให้เพื่อนๆดูครบๆไปเลยทั้ง เก้า เฉดสีนะคะบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะคะ วันนี้หน้าน้องแกมจะดูแบบมีความวาวๆมีความ glow glow นิดนึงนะคะแกมกำลังทดสอบคุชชั่นตัวใหม่ของ Jovina อยู่ทุกคน ถ้าใครอยากดูรีวิวคุชชั่น ตัวนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องน้องแกมด้วยนะคะ นี่นะคะมาดู packaging ของเขาก่อนนะคะ packaging ก็มีความแบบเอ้ยมินิมอลนะ มีคำว่า Lip Glam Vol ทู อยู่นะคะ Volume ทู เนอะแล้วก็จะมีชื่อสีตรงนี้นะคะ แล้วก็ทั้ง tube เนี่ย จะเป็นงานพลาสติกเนื้อ matte นะคะ เขามีชื่อสีตรงนี้มาให้ด้วย บอกว่าเวลามองจากตรงเนี้ยเนี่ยเวลามองจากก้นตูดนะคะ มองชื่อสียากประมาณหนึ่ง ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมีหลายเฉดนะ มีชื่อสีตรงนี้ให้จะช่วยไหมแกมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าวันไหนรีบๆก็คือทาทาเอาทุกคนนะริมฝีปากที่มีความเรียวพอสมควร แล้วก็มีร่องรอยพอสมควร แล้วก็ปากแกมอะโทนริมฝีปากแกมเวลาเวลาทาลิปออกมานะคะ มันจะทำให้ลิปอะสีเข้มขึ้นนิดนึงนะคะ แกมก็เลยทาคอนซีลเลอร์ช่วยกลบสีริมฝีปากแดงๆ แล้วก็เข้มๆของแกมนะคะ เรามาดูเนื้อกันก่อน น่าจะเหมือนตัว Lip Glam คราวที่แล้วที่แกมซื้อมาทำรีวิว รุ่นที่เป็นแบบหลอดสีครีมครีมหรือเปล่า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ แกมมีตัวนั้นไหม อุ้ย มันเป็นรุ่นเดียวกับตัวนี้หรือเปล่าทุกคน ใช่ไหม Lip Glam รุ่นเดียวกันไหมสีที่แกมได้มานี้นะคะ คือสี ศูนย์สี่ ทุกคน อันนี้คือ Lip Glam ตัวเก่า ขอทาให้ทุกคนดู รุ่นนี้นะแกมไม่ได้ซื้อมาครบสี แกมซื้อมาแค่สองเฉดสีเองเองมั้ง แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นสี ศูนย์หนึ่ง นะคะ โอ้ เนื้อก็แตกต่างกัน รุ่นแรกกับ Vol ทู นะคะ เนื้อสีบางกว่า ตอนที่แกมไปไปที่ Eve and Boy เนี่ย แกมเห็นพี่เขาสวอชให้ดูบนแขนทั้ง เก้า เฉดสีนะคะ เนื้อจะดูมีความเบาบาง เป็นธรรมชาติ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นฝีปากอวบอิ่ม แล้วก็แบบให้งานแบบแบบวาวๆนิดนึงทุกคน ลิปอันนี้เนี่ยไม่ได้เหมาะกับงานที่แบบสามารถนำมา blend ได้ จะไม่เหมือนตัวนี้เนาะ ที่แบบว่าโอ๊ย อย่างเงี้ย เนื้อสีแบบจัดจ้าน อันนี้เนี่ยจะดูแบบมีความเป็นธรรมชาติขึ้นมามากกว่านะคะ โอเค เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสวอชแต่ละสีบนริมฝีปากของแกมกันเลยค่ะ
Oh, yeah. Oh, yeah. Hey, mm. Maybe I've been going nowhere lately. It's time to start all over and go for it. 'Cause they don't even, they don't even know me yet. But that's something I don't regret. Every night I close my eyes and see only lavender dreams, baby. What can I do when a million things are running through? Million things I can't undo. I just sleepwalk, I just sleep talk. That's all I got. What can I say with a million things I can't erase? Million people I can't save. I just sleepwalk, I just sleep talk. Don't wanna wake up. Tell me that you can see what I see, feeling wrapped.
หมดไปแล้วนะคะสำหรับสวอชของทั้ง เก้า สีนะคะ เพื่อนๆแกมรู้ว่าเพื่อนๆไปซื้อมาแล้วก็ถ้าใครไปตามสีไหนมานะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างนะคะ บอกก่อนว่าใครที่มีสีผิวเข้มกว่าแกมใช่ไหมลองไปดูสวอชของพี่วาดู เพราะแกมเข้าไปดูวิดีโอพี่วาแล้วแบบสวยมากยิ่งยิ่งคนแบบผิวสีน้ำผึ้งผิวแทนอะไรเงี้ยลองไปดูวิดีโอพี่เขาเดี๋ยวแกมขึ้นวิดีโอพี่วาไว้ให้นะคะ เพราะว่าพี่วาทาแล้วแบบสวยมากลิปคอลเลกชันเนี้ยแปลกมาก คือเนื้อเขาบางก็จริงแต่ว่าเป็นเนื้อบางที่สามารถกลบสีริมฝีปากได้ เนื้อที่แบบเกลี่ยแล้วลื่นไม่จับกับรอยแห้งๆเลย ทิ้งความวาวอย่างเงี้ยไว้บนปากทุกคนไม่วาวจนเกินไปไม่ได้ matte จนเกินไป ให้ความชุ่มชื้นให้ความฉ่ำแบบเบาๆนะคะ สวยมากถ้าให้แกมเปรียบเทียบนะระหว่างรุ่นนี้กับรุ่นเก่านะคะ แกมชอบรุ่นนี้มากกว่า ยิ่งแกมทาแบบห้าสีแรกแกมคือแบบว้าวมาก ตอนที่แกมทาอยู่นะคะ ที่แกมรู้สึกว่าไม่ค่อยอินนั่นก็คือสี ศูนย์สี่ สีที่แกมทาอยู่นะคะ คือสี ศูนย์หนึ่ง กับสี ศูนย์เก้า ผสมกันนะคะความติดทนนานนะคะ เมื่อกี้นี้ตอนที่แกมสวอชลิปบนแขนแกมใช่ไหม เขาทิ้งเป็น stain อย่างนี้ไว้ทุกคน นี่ ทิ้งเป็น stain ไว้เบาๆ แต่ก็ไม่เยอะนะ แกมว่าถ้าแบบกินข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยอาจจะหลุดนะคะ ก็แกมจะจูบให้ทุกคนดูนะคะ มันเป็นลิปวาวอะทุกคน มันเป็นลิปวาวเนาะเนี่ยความวาวๆก็จะติดบนแขนแล้วก็จะเหลือสีลิปอย่างนี้ไว้นะคะ เอาจริงๆรุ่นนี้น่ะเป็นรุ่นที่แกมแบบชอบเนื้อตอนที่เขามีความวาวๆมากกว่า เพราะว่าความเด่นของตัวนี้เนี่ยคือความวาวความฉ่ำความลื่น ที่น้องแกมอะมีขนมปังอยู่ แล้วน้องแกมก็หิวตอนนี้นะคะ เป็นเวลาเที่ยงคืน กินขนมปังกินน้ำไปแล้วนี่คือลิปที่ได้ สวยมากไม่มีอาการเป็นคราบไม่มีการตกร่องแล้วก็ เนียนมากพูดจริงเนียนมากสามารถไปดูสวอชสีได้ที่ Eve and Boy เลยนะคะก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนแกมพยายามเร่งปั่นรีวิวให้ได้มากที่สุดแล้วก็ที่เพื่อนๆขอเพื่อนขอ palette ตาของ Natasha Denona มานะคะแกมไปซื้อมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็แป้งพับของ One Size ก็ไปซื้อมาเรียบร้อยแล้วรอของอยู่นะคะถ้าเพื่อนๆชอบเอ่อเครื่องสำอางใหม่ๆสกินแคร์ใหม่ๆนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องน้องแกมด้วยนะคะส่วนวันนี้น้องแกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันวิดีโอหน้าวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ